สวัสดีครับ RACHAN ONTOUR วันนี้ ผมเริ่มที่หอนาฬิกากลางใจเมืองสุพรรณบุรีครับ อยากจะเข้าไปสัมผัสกับช่วง ผู้สูงอายุท่านหนึ่ง ซึ่งเป็นอดีตครูเก่ากรรณสูตรสาลัย และทั้งสองสามีภรรยานี่ก็ถือว่า สายเลือดกรรณสูตรจะรู้จักท่านดี แต่ที่เราสนใจก็คือ ประวัติศาสตร์จะได้จารึกกับการวิ่งธงโอลิมปิก แล้วก็การสร้างชื่อเสียงในฐานะทีมชาติไทย ในกีฬาผู้สูงอายุ เราน่าสนใจครับ ไปที่สมาคมจีนบ้านท่านอยู่ที่นั่นครับ ทัศนียภาพทางเข้าบ้านสมาคมจีนนี่สวยงามครับ เพราะเป็นหอคอยสวนเฉลิมพัทรราชินี ใกล้ถึงบ้านท่านแล้วครับ ผมอยู่ที่บ้านเลขที่ หกสิบสาม ถนนพันคำซอยสมาคมจีนเนี่ยครับ เจอพอดีคนที่ผมอยากพบครับ ป้าแดงหรืออุตสาหประภาพัฒน์วิหกสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ราชันออนทัวร์มาเยี่ยม
ค่ะยินดีมากเลยค่ะค่ะ
บ้านกำลังทำ นะครับบ้านกำลังต่อเติม
ค่ะ
คิดถึงโกเดือกก็เลยมา
อ๋อค่ะเดี๋ยวให้ไปเรียกวาเดือกแล้วค่ะ
ครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับอะไรคือสิ่งที่ยังอยู่ในใจของคุณแดงครับ หรือป้าแดง เพราะวันนี้ผมจะมาผ่าลึกหัวใจว่า อายุปูนนี้แล้วทำไมยังวิ่งกันอยู่ สักครู่ครับ ความเข้มข้นและความรักกรรณสูตรดูได้ครับนี่ท้ายรถนี่ยังเป็นกรรณสูตรศึกษาลัย หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี เก้าธันวาคมวันกรรณสูตรครับ ถ้าใครรู้สัญลักษณ์และความจริงใจของโกเดือกนี่ต้องยอมรับว่าอะไรที่เป็นเรื่องของกรรณสูตร แกไม่ทิ้งสักชิ้นเดียวครับ ลูกกรรณสูตรอยู่ที่ไหนอย่ามัวช้าอยู่ทำไมมาไวๆนะพวกเรา มา อำนวยอวยชัยให้นักกีฬาของเราชื่นใจมาเถิดมาไวมามาสวัสดีครับท่าน
สวัสดี
ครับนี่ครับกรรณสูตรพี่น้องร่วมสำนักสวัสดีครับท่านโกเดือกครับป้าแดงครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้RACHAN ONTOUR บุกมาถึงบ้านเขาทั้งสองท่านด้วยความคิดถึงแล้วก็มีความประสงค์ต้องการที่จะให้ทุกคนเข้าใจว่าวันนี้ความกรรณสูตรอย่างเข้มแข็งแล้วก็จับภาพซึ่งจะมีสัญลักษณ์นะครับถ้าหากว่าไปเห็นท่านอนุสรณ์วิหกเนี่ยไปโรงเรียนหรือจะไปไหนก็ตามสิ่งหนึ่งที่จะภูมิใจมากก็คือเรื่องราวของภาพที่อยู่บนหน้าอกเนี่ยครับมีเป็นรุ่นๆเลยอยากจะให้คนเรื่องพูดถึงทำไมประทับใจจะต้องเอาเรื่องนี้ไปใส่เสื้อบ้างเป็นสัญลักษณ์บ้าง
เพราะว่า ผมทุกสิ่งอย่างเนี่ยได้ที่นี่ทั้งหมดเลยตั้งแต่เข้าครั้งแรกสูตรหลังแรก
อืม
ศูนย์เก้าที่ผมไปครั้งแรกเลยไป
ครับ
บุกเบิก
อืม
มีความประทับใจกับที่นั่นทั้งคุณครูทั้ง
เขาสร้างชีวิตโกเดือกนี่เลยนะ
โหแน่นอนครับ
จนกระทั่งทุกวันนี้ก็จะเห็นเลยนะครับเพื่อนฝูงก็ยังติดต่อทางไลน์แล้วก็ที่เกษียณแล้วก็ตามก็ยังเข้มข้นกันอยู่เรียกว่าการสูตรพบกันเมื่อไหร่ก็จะเห็นว่าอนุสรณ์
แน่นอนครับ
วิหกยังคงเข้มข้นเสมอ
ตอนนี้ก็ยังไปอยู่
วันนี้ก็ยังคบหาสมาคมอยู่
ตอนนี้ยังไปอยู่ไปกระสูตรอยู่
ไปกันสูตรอยู่สม่ำเสมอครับ
อ่า ตั้งอยู่ตั้งแต่ปีศูนย์เก้า
โอ้โห
ตอนนี้
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
หกสิบสี่ก็ยังไปกระสูตรเพราะว่ารักกระสูตร
รักกันสูตรมากนะครับคราวนี้ อีกมุมหนึ่งครับมาถึงภรรยาครับสักครู่เดียวครับเจาะลึก จากโรงเรียนปราสาททองครับเล็กๆประถมศึกษามัธยมก็แยกหญิงแยกชายสมัยก่อนนี่ถ้าหญิงต้องไปสงวนหญิง ผู้ชายไปกรรณสูตรเขาแยกเลยครับจากนั้นไปเรียนอุดมศึกษาที่มสวครับช่วงทำงานราชการเนี่ย โกเดือกไปธรรมโชติศึกษาลัยครับแล้วก็ป้าแดงเนี่ยเข้าสู่รั้วกรรณสูตรศึกษาลัยแล้วก็พบรักกันตั้งแต่ปีหนึ่งหกนะครับไปจนกระทั่งถึงหกสี่เนี่ย พอป้าแดงเข้าสู่ถนนทีมชาติแล้วก็ต้องซ้อมทุกวันแล้วก็ไปต่างประเทศบ้างโกเดือกครับคิดยังไงครับ
ครับ ก็ดีใจนะครับเห็นเขาได้ออกกำลังกายในผู้สูงอายุอย่างเงี้ยชอบสนับสนุนเต็มที่
อ่า อืม
ส่งเสริมทุกอย่างทั้งรองเท้าวิ่งเสื้อก็ทำให้ จะได้มีกำลังก็
วิ่งทั้งในประเทศแล้วก็กิจกรรมภายในประเทศเนี่ยผมเห็นส่วนใหญ่ก็สีเหลืองหรือว่ามีตาโรงเรียนด้วยทำไมครับบังคับหรือเปล่า
มันเป็นความภาคภูมิใจของเราชาวคณะสูตร
เป็นจิตวิญญาณเป็นจิตวิญญาณเลย
ใช่ต้องมีกระสูตรเท่านั้นที่ไปแสดงความสามารถเพราะกระสูตรเราเก่งสุด
โอ้โหครับขอบพระคุณครับ
นะ
นี่เป็นภาพในสูจิบัตรหรือเรียกว่าเอกสารในการแข่งขันครับแต่ที่สำคัญคือผู้ที่อยู่นี้คือนักกีฬาทีมชาติครับและนี่ก็คือ ท่านอุษาประภาวัฒน์วิหกครับกับแมตช์สำคัญครับสวัสดีครับทีมชาติไทยครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นะครับเอกสารฉบับนี้ต้องไปแข่งที่ไหนครับ
ที่นครคูชิง รัฐซาราวักประเทศมาเลเซียค่ะ
ประเทศ นะครับ
ค่ะ
เดินทางไป
เป็นการชิงแชมป์เอเชียค่ะ
ชิงแชมป์เอเชีย
ค่ะ
นะครับไปในรายการประเภทอะไรครับ
ในรายการประเภทวิ่งสี่คูณสี่ร้อยเมตรกับวิ่ง ห้าพัน เมตรค่ะ
ผลการแข่งขัน
ได้แชมป์เอเชียวิ่งสี่คูณสี่ร้อยค่ะ วิ่งไม้สามค่ะ
วิ่งไม้สามนะครับแล้วก็ได้แชมป์เราไปดูครับว่าแชมป์ได้อะไรกันบ้างไหนครับ
ค่ะ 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 อันนี้ก็คือได้เหรียญทองค่ะ
จับกันใกล้ๆครับความภาคภูมิใจนี่ถ้าหากว่าไม่มาดูตอนนี้นี่จะต้องไปดูที่ไหนแล้วครับในความภาคภูมิใจชาวกระสุนครับรุ่นไหนก็ตาม
หนึ่งเหรียญทอง ค่ะ
เอฟ ซี ราชันครับมาดูเหรียญทองจากมาเลเซียครับทีมชาติไทยสี่คูณ
สี่ร้อยค่ะ
สี่ร้อยเมตรคนละหนึ่งรอบ
คนละหนึ่งรอบค่ะ
ป้าแดงวิ่งในไม้ที่
สามค่ะ
ไม้ที่สามครับนะ
รุ่นอายุ หกสิบห้าถึงหกสิบเก้า ปีหญิงค่ะ
โอ้โหวิ่งหกสิบห้าถึงหกสิบเก้านะครับ
ค่ะ
แล้วนี่ก็คือเกียรติบัตร
เนี่ยค่ะเกียรติบัตรรับรองค่ะ ดิโพลมา
นิโพมา
ค่ะ ค่ะรับรอง
สวักมาเลเซียผู้ชิงครับ
ค่ะ อันนี้คือชนะประเทศจีนค่ะ แบบเชือดเฉือน
โอ้โหที่สำคัญคือยังเอาชนะประเทศยักษ์ใหญ่อย่างจีนได้ถือว่าไม่ธรรมดาครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับสวัสดีครับ ธงไตรรงค์ที่ติดอยู่ในเสื้อต่างๆของนักกีฬาเนี่ยถือว่าสุดยอดแล้วนะครับป้าแดงครับลอง เล็กๆกับทำไมไม่อยากใช้คำว่าจับพลัดจับผลูถือว่ามีฝีมือไปได้อย่างไรครับวงการผู้สูงอายุเนี่ยวิ่งอย่างเงี้ย
ก็คือว่าป้าแดงเนี่ยค่ะก็คือไปวิ่งเพื่อรักษาสุขภาพอยู่แล้ว
วิ่งเฉยๆที่สนามกีฬาเนี่ย
และใช่ค่ะก็คือไปวิ่งว่าเฮ้ยเราเรารู้สึกน้ำหนักขึ้นเราก็กลัวจะเป็นแบบกัวเดือก
เรา
<laughs> ค่ะแล้วก็เลยไปซ้อมวิ่งใช่ไหมคะแล้วคราวนี้เผอิญว่าเราได้ไปเจออาจารย์โค้ชที่เก่งมากก็คือท่านอาจารย์เริ่มมณีธรรม
โอ้นี่สุดยอดเลยนะสูงยาวเข่าดี
ใช่กับท่านอาจารย์จิรศักดิ์ปราทิตหรือเรียกว่าอาจารย์ปุ้ย
แนะนำว่าไงครับสองคนนี้
แนะนำก็ว่าบอกว่าถ้าป้าแดงทราบไหมว่าเขามีการแข่งขันกีฬาผู้สูงอายุซึ่งตอนนั้นป้าแดงเนี่ยอายุหกสิบห้า ป้าแดงก็เลยถามรายละเอียดอาจารย์ปุ้ยก็บอกว่ากีฬาผู้สูงอายุเนี่ยเขาจะเล่นเป็นระดับอายุ
อืม
ก็คือหกสิบถึงหกสิบสี่ หกสิบห้าถึงหกสิบเก้า เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบสี่ แล้วก็เจ็ดสิบห้าถึงเจ็ดสิบเก้าคราวนี้เสร็จแล้วอาจารย์ปุ้ยก็ถามว่า เออ อาจารย์แดงอายุเท่าไหร่ก็บอกหกสิบห้าเฮ้ยต้นต้นอายุเลย แล้วเขาก็บอกว่าอ่ะงั้นวิ่งให้ดูทีนี้พอวิ่งเนี่ยเขาบอกว่าป้าแดงไม่มี speed
อืม
คือวิ่งเร็วไม่ได้วิ่งร้อยเมตรไม่ได้วิ่งสองร้อยไม่ได้ ใช่ไหมคะเขาก็เลยบอกว่าเอางี้แล้วกันป้าแดงป้าแดงอะผิว เดินดีกว่า
อืม
แล้วเผอิญว่าอาจารย์เริ่มมณีธรรมเนี่ยเคยเป็นอดีต
อืม
นักเดินทนทีมชาติไทย
อืม
แกก็เลยให้ step ค่ะให้ step เดินให้สอนเดินแล้วคนนี้เสร็จแล้วอาจารย์ปุ้ยก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวเขาจะมีแข่งคัด คัดทีมชาติไทยที่ลำปางอาจารย์ไปเลย ก็เลยไปแล้วก็ติดต่อท่านชัยประเสริฐ
เริ่มต้นสตาร์ทจากจุดเล็กๆครับ
ค่ะ ค่ะ
สักครู่เดียวเดี๋ยวผมจะขยายผลต่อ
ค่ะ
ออกกำลังกายที่สนามกีฬาเจอจะเริ่มแล้วก็ไปแข่งขันที่ลำปางก็ขอบคุณคนที่สนับสนุนแล้วกัน สถิติแรกที่ทำลายสถิติประเทศไทยคือการแข่งขันที่จังหวัด
จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
นครสวรรค์ตอนนั้นสถิติประเทศไทยประมาณ
ค่ะ เอ่อตอนนั้นสถิติประเทศไทยคือสาม
คือการการเดินใช่ไหมครับ
เดินค่ะเดินห้าพันค่ะ
เดิน ห้าพัน เมตรสนามแรกที่ทำลายสถิติที่นครสวรรค์
ก็คือ เดิมที่สถิติที่เขาทำไว้ก็คือ สามสิบหกจุดศูนย์สอง
สามสิบหกจุดศูนย์สอง นาที
ค่ะใช่แล้วป้าแดงไปทำลายสถิติสามสิบสี่
สามสิบสี่นะครับนาที
นาทีค่ะ ค่ะ
สองนาทีนั้นถูกทำลายโดยอุษาประภาวัตวิหก
ค่ะ
ผลจากการทำลายสถิตินี้เองครับมีผลต่อเนื่องในการติดตามความเป็นทีมชาติยังไงครับ
เอ่อคือกำหนดของกีฬาผู้สูงอายุไทยบอกว่าถ้านักกีฬาคนไหนสามารถทำลายสถิติประเทศไทยกับสถิติเอเชียได้คนนั้นก็จะติดทีมชาติเลย ค่ะแล้วก็เลยได้ไปแข่งที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซีย สนามแรกเลยที่ไปแข่งระดับเอเชีย ก็ได้เหรียญทองมาค่ะ
เริ่มต้นดีครับ
แล้วก็ ค่ะ แล้วก็มาสนามที่สองก็คือที่นครกุชิงรัฐสลาวักประเทศมาเลเซียอีกครั้งหนึ่งค่ะ แต่ว่าครั้งนี้ก็คือว่า มันเป็นเหตุบังเอิญมากเลยค่ะเพราะว่าเอ่อ สี่ สี่ สี่คูณสี่ร้อยอะค่ะเป็นอดีตทีมชาติแล้วเข่าเจ็บหลังจากไปลงร้อยเมตร ทางท่านโค้ชเพิ่มศักดิ์สุริยะจันทร์เขาก็บอกว่าเห็นหน่วยก้านนะพี่แดงดี ก็เลยส่งพี่แดงลงสี่คูณสี่ แล้วป้าแดงก็ทำไม่ทำให้อาจารย์เพิ่มศักดิ์ผิดหวังเพราะว่าให้ลงไม้สามป้าแดงก็ไปรวบได้
สีสันและการแข่งขันถูกเล่าทยอยทยอยมาทีละจุดทีละจุดนะครับเราจะค่อยๆพักเบรกเพื่อให้คนอายุหกสิบเท่าไหร่ครับเนี่ย
ค่ะ ค่ะ หกสิบแปดค่ะ
หกสิบแปดคุยคล่องกว่าหกสิบอีกครับสักครู่ครับ
อ่ะค่ะที่ทุกครั้งที่ลงสนามแข่งขันนะคะไม่ว่าจะเป็นสิบกิโลเมตรหรือยี่สิบเอ็ดกิโลเมตรก็จะใส่เสื้อกรรณสูตรศึกษาลัยอะค่ะน้ำเงินเหลืองซึ่งเสื้อน้ำเงินเหลืองเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์ที่ เราภูมิใจมากนะคะแล้วเวลาที่เราขึ้นรับรางวัลขึ้นรับรางวัลขึ้นรับถ้วยหรือรางวัลที่หนึ่งเหรียญทองเนี่ยค่ะก็จะประกาศว่าเนี่ยค่ะ อุษาประภาวัฒน์วิหกจากชมรมครูเก่ากรรณสูตรศึกษาลัยพอสิ้นเสียงเท่านั้นค่ะก็ปรากฏว่ามีศิษย์เก่าค่ะที่เป็นทั้งผู้อำนวยการโรงเรียนเป็นทั้งผู้อำนวยการชลประทานเป็นทั้งพยาบาลเป็นทั้งนายแพทย์เป็นก็จะกรอมาที่หน้าเวทีเลยค่ะแล้วก็จะมายินดีกับอาจารย์หูอาจารย์อาจารย์เป็นไอดอลเลยอาจารย์ทำได้ยังไงอาจารย์อายุเท่าไหร่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมีอยู่คนหนึ่งนะเขาบอกเลยว่าเนี่ยแม่ผมเนี่ยอ่อนกับอาจารย์อีก จมอยู่ในโซฟาเดี๋ยวเย็นเนี้ยผมกลับไปผมจะเอาอาจารย์ไปเป็นตัวอย่างไปเล่าให้แม่ฟังแล้วผมจะฉุดแม่ขึ้นจากโซฟาให้มาเดินแบบอาจารย์ให้ได้หรือวิ่งแบบอาจารย์ให้ได้อันนี้เป็นความภูมิใจแล้วก็เราอยากให้เห็นว่ากรรณสูตรเก่งสุดค่ะ
อยากจะให้ ป้าแดงได้ช่วยโอ้โหเยอะมากมายครับอีกหลายจุดนะครับนี่ขนาดยังไม่ได้จัดบ้านนะครับอยากจะให้ช่วยดูว่ามีรางวัลอะไรบ้างที่ป้าแดงอยู่อย่างมากมายขนาดนี้ครับเชิญครับ
ค่ะอันนี้ก็เป็นรางวัลแห่งความภาคภูมิใจอีกรางวัลหนึ่งนะคะก็คือมหาวิทยาลัยกีฬาแห่งชาตินะคะวิทยาเขตสุพรรณบุรีได้จัดวิ่งพิชิตชัยส่งใจไปโอลิมปิกค่ะแล้วป้าแดงเนี่ยค่ะได้รับรางวัลชนะเลิศที่หนึ่งอะค่ะ
ขอบพระคุณครับ
ในระยะสิบกิโลค่ะ
ครับนี่ครับโอ้นี่
อันนี้ก็เป็นความภาคภูมิใจค่ะที่
สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณครับ
ที่ได้ มีส่วนร่วมในการที่ได้ระดมทุนให้ศูนย์โรคหัวใจสิรินธรค่ะ ของสมเด็จพระเทพอะค่ะซึ่งเป็นความภูมิใจมากค่ะ
เหรียญนี้ครับเหรียญนี้ครับ
ก็ทั้งหมดเลย จะวิ่งให้ท่านทั้งหมดแล้วสิบเอ็ดครั้งค่ะ แล้วเดี๋ยววันที่สามสิบเอ็ดมีนานี้ก็จะเป็นครั้งที่สิบสองค่ะ ก็จะได้เหรียญพระราชทานจากพระองค์ท่านมา ทำให้เกิดความภาคภูมิใจ
นอกนั้นก็จะมี souvenir มีของที่เรามีมัสคอตนี่จากไหนครับ
อันนี้ยี่สิบเอ็ดกิโลค่ะ อันนี้ยี่สิบเอ็ดกิโลค่ะ อันนี้ได้จากบัวขาวค่ะ ที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะ อันนี้เป็นเป็นถ้วยค่ะ ถ้วยรางวัลค่ะ
นี่ครับอันนี้ก็สำนึกในมหากรุณาธิคุณครับจากพระองค์
อันนี้ของ จากฟ้าหญิงจุฬาภรณ์ค่ะ อันนี้โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ค่ะ ที่ไปช่วยเหลือผู้ป่วยโรคมะเร็งค่ะ ก็คือถ้าถ้าพระองค์ท่านมีมีรายการวิ่งหรือว่ามีรายการระดมทุนป้าแดงก็จะได้ไปวิ่งอะค่ะ
อันนี้นะครับนี่ครับมีจากท่านรัฐมนตรีนะครับ
อันนี้ก็คือได้
ว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมท่านประธานท่านวราวุฒิศิลปะอาชานี่รางวัลจากรายการอะไรครับ
ค่ะ ค่ะ อันนี้รายการวิ่งเหน่อค่ะ อันนี้วิ่งเหน่อค่ะ
นี่มากันเยอะเลยครับวิ่งเลย
เหน่อมาราธอนค่ะ เหน่อมาราธอนค่ะ อันนี้ป้าแดงได้สิบกิโลค่ะ ก็คือวิ่งสิบกิโลใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงพอดีค่ะ ก็อันนี้จากทั่วประเทศค่ะ ซึ่งบอกว่า อัดแรงมากเลยค่ะ <laughs> อันนี้ค่ะ
ขอบคุณครับผมในมือผมเนี่ยมี port ที่น่าสนใจแล้วมีเกียรติบัตร นี่คือนักกีฬาผู้สูงอายุทีมชาติต้นแบบที่มีผลงานเป็นโปรไฟล์นี่จำไว้เลยนะครับทุกคนต้องมี portfolio นี่ผลักดันไปสู่ Flag of Nation การวิ่งธงไตรรงค์ทีมชาติไทยเพื่อเป็นกำลังใจไปสู่โอลิมปิกครับเรื่องราวอย่างนี้ปรากฏว่าอุษาประภาวัฒน์วิหคชมรมครูเก่ากรรณสูตรศึกษาลัยเป็นหนึ่งในตัวแทนที่สมาคมนะครับของประเทศไทยเนี่ยครับเชิญให้ไปร่วมวิ่งด้วยมีรายละเอียดยังไงครับ
รายละเอียดก็คือว่า ทางการกีฬาแห่งประเทศไทยส่งเสริมกีฬาเนี่ยค่ะเขาจะจัดวิ่งธง โอลิมปิกค่ะเพื่อเพื่อที่จะเอาธงชาติไทยนะคะไปตั้งที่สนามกีฬาที่โตเกียวค่ะก็เปิดรับสมัครทางไลน์อะค่ะ จากทั่วประเทศก็คือรับสมัครทั้งดาราทั้งผู้มีชื่อเสียงทั้งนักกีฬาเนี่ยค่ะ
ใครสนใจก็
ใครสนใจก็เข้าไปเลยแต่ต้องต้องมีผลงานส่งไปให้ค่ะใช่ค่ะก็คือจะรับจากทั่วประเทศเนี่ย
แต่ต้องมีโปรไฟล์ดีๆผลงานเป็นที่ยอมรับระดับประเทศ
สี่พันห้าร้อยหกสิบแปด คนค่ะแล้วป้าแดงก็ได้เป็นส่วนหนึ่งในการที่ได้รับคัดเลือกให้ไปถือธงไตรรงค์
โอ้โหน่าภูมิใจ
เพื่อที่ ค่ะภูมิใจมากแต่ว่าป้าแดงได้ไป วิ่งที่สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติจังหวัดชัยนาทค่ะในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนค่ะ เอ่อที่
ยี่สิบแปด เมษายนหรือมีนาฮะเริ่มจาก
เริ่มเริ่มเริ่มเลยนะคะวันแรกที่วิ่งก็คือ
อ๋อ
ยี่สิบแปด มีนาค่ะ
วิ่งจากสนามบินสุวรรณภูมิสมุทรปราการวิ่งไปสามสิบห้าจังหวัดแต่ป้าแดงต้องรับผิดชอบหนึ่งกิโลเมตรที่จังหวัดชัยนาท
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ชัยนาทวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนเวลาตีห้าค่ะที่ป้าแดงต้องรับผิดชอบค่ะ
นี่ครับความรับผิดชอบนอกเหนือจากนั้นแล้วเนี่ยความภาคภูมิใจนำไปสู่สถาบันการศึกษาลัยแล้วเนี่ยปัจจุบันนี้เนื่องจากโควิดสถานการณ์วิ่งแข่งไม่ได้แต่มีการวิ่งสะสมคะแนนตอนนี้ยังมีวิ่งสะสมคะแนนป้าแดงทำไงอยู่
ค่ะ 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 ตอนนี้ป้าแดงก็คือวิ่งวันละ ยี่สิบเอ็ดกิโลถึงสามสิบกิโล
แล้วก็ส่งรายงาน report ไป
แล้วก็ส่ง report ไปที่การกีฬาแห่งประเทศไทย
ผลปรากฏว่าขณะนี้นำอยู่
ตอนนี้นำอยู่ค่ะแต่ว่าป้าแดงบอกรายละเอียดไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวคู่แข่ง
อ่าเดี๋ยวจะมีการสตาร์ททันกัน
จะ ค่ะค่ะเดี๋ยวเขาจะทันค่ะเพราะว่าโกเดือกเป็นโค้ชให้กำลังใจ
โอ้โห
เมื่อคืนนี้ครูเดือกอยู่เป็นเพื่อนถึงสามทุ่มครึ่งเพื่อวิ่งให้ครบทั้งหมดเลยสามสิบห้ากิโล
คนหนึ่งวิ่งเป็นภรรยาอีกคนเดินกระเพลกกระเพลกไปเป็นโค้ชครับ
ขับมอเตอร์ไซค์ขับมอเตอร์ไซค์ตาม
ขับมอเตอร์ไซค์ตามไปท่านผู้ชมครับท่านกำลังชมรายการ
ค่ะ
RACHAN ONTOUR วันนี้เราอยู่กับนักกีฬาอาวุโสทีมชาติไทยนามสกุลวิหกแปลว่านกแต่ใจของเขาครับเป็นน้ำเงินเหลืองครับวันนี้ทางรายการ RACHAN ONTOUR ขอขอบพระคุณอย่างยิ่งแล้วก็มีหนังสือนะครับที่อยากจะขอบคุณเป็นหนังสือราชันสตอรี่และที่สำคัญที่สุดครับนี่ครับมีรูปท่านอนุสรณ์วิหกนะครับอยู่หน้าปกด้วยนะครับมาตรฐานเลยนะครับขอมอบให้กับทั้งสองท่านครับ
อ๋อ เยี่ยมมากเลย
ครับ
ค่ะ
รับ รับ
อืม
อายุเก้าสิบห้า
อือ
ค่ะ
เนี่ย
อันนี้มอบให้ผอค่ะ
เหรียญหลวงพ่อนิ่มศิษย์เก่าวัดสูตรตอนนี้อายุ
มอบดีคะ
เก้าสิบห้า
เก้าสิบห้าปีครับ ใครอยากรู้จักว่าของดีเป็นอย่างไรต้องรู้จักคำว่าอนุสรณ์และอุษาประภาวัตวิหกครับขอบคุณประธานชมรมครูเก่าจำปาสักจำปนอขอบคุณทุกท่านนะครับถ้าว่างถ้าพร้อม RACHAN ONTOUR จะขอไปคารวะเพื่อทำให้ครูเก่ากรสูตรมีความสุขในช่วงนี้ครับขอบพระคุณครับโชคดีครับพศเก่งสุดครับ อนุสรณ์สิบทับสิบเอ็ดก็คือวันที่สิบ สิบเอ็ดก็คือวิกายนสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ภาพนี้ยี่สิบปีนะครับผมจะเคาะให้ดูธรรมดานี่ผมก็จบศิลปะมาพอเคาะปั๊บเนี่ยไม่ใช่เฟรมพระดิบนะครับเป็นเฟรมไม้อัดนี่ฝีมือไม่ใช่ของคุณครูสาพรนะครับฝีมืออนุสรณ์วิหกครับไม่ธรรมดาครับผมไม่ประมูลนะครับมาเยี่ยมบ้านก็เลยมาแซวเล่นๆว่าโอ้ครูพละวาดรูปสวย ใครจะเชื่อครับว่าวันนี้ผมไม่ใช่ลุยมาถึงบ้านอย่างเดียวนะครับยังได้รับเกียรติมาในจริงถ้าดูอย่างนี้เหมือนอะไรครับเป็นแกลเลอรี่แต่ไม่ใช่หมวกกะโหลในมือผมนี้เป็นสัญลักษณ์ของโกเดือกครับสิ่งที่โกเดือกอยู่ในใจแล้วเชื่อว่าทำไมโกเดือกอายุยืนแล้วก็มีความสุขมากคือศิลปะลดความก้าวร้าว มีภาพจากการวาดฝีมือการวาดภาพนะครับเป็นสีน้ำเป็นสีน้ำมันเต็มห้องน้ำเลยครับดูครับ นี่เป็นฝีมือโกเดือกช่วยพูดหน่อยครับตรงนี้ครับ วาดยังไงวาดเมื่อไหร่แล้วยังไงครับเนี่ย
นี่ มีบอกอยู่นะมีทุกอันจะมี
มีลายเซ็นมีวันที่ระบุเลยนี่
อ่ะบอกบอกลายเซ็นอ่ะ อันนี้
นี่ใครฮะ
อันนี้ลูกศิษย์
ลูกศิษย์นะครับโอ้โห
นั่นลูกศิษย์ นั่นครูแดงครูตุล
ครูแดงครูตุล
นี่อ่าใช่
เห็นภาพนี้เป็นครูสุภัตตานะเนี่ยโอ้โหเหมือนเป๊ะเลยครับ
ใช่
ลบนิดนึงพอเพราะว่าขนของจากบ้านนู้นมา
อ่า อ่า
ไม่เป็นไรเนาะ
ไม่เป็นโอ้โหไม่ภาพเราขณะนี้นะครับไม่ใช่แกลเลอรี่ครับผมตะโกนดังๆเลยนะครับ RACHAN ONTOUR นี่ห้องน้ำนะครับ
ตูนบริสแลมเซ็นให้
นี่ครับตูนบอดี้สแลมเซ็นให้ด้วย
นี่แอดคาราบาวเนี่ย
นี่แอดคาราบาวก็ว่าโอ้โห
อ่า
ผมขออนุญาตอย่างนี้เลยนะครับผมอยู่กับเจ้าของงานนะครับนี่ครับ
ห้องน้
อยู่กับเจ้าของงานนะครับไม่ละเมิดลิขสิทธิ์นะครับแต่ยอมรับว่าคนเราเห็นแล้วเนี่ยต้องภูมิใจในศิลปะภูมิใจในความเป็นเรื่องราวของการดูแลสุขภาพร่างกายครับแล้วที่สำคัญครับเขารักสถาบันมากครับนี่ในมือผมนี้เป็นสัญลักษณ์อย่างดีครับใครไม่รู้จักตัวตนต้องเข้าใจและเข้าใจใหม่นะครับว่าวันนี้ ฝีมือวาดภาพของโกเดือกนั้นไม่ธรรมดาจริงๆ
ว่าเป็นโตเองนะ
นี่ครับแอดคาราบาวเซ็น วาดจากภาพจริงนะครับวาดจากภาพจริง
ใช่
เหมือนมาก
นี่ตอนมากระสูตร
ตอนมากระสูตรแล้วก็ถ่ายภาพแล้วก็เอาภาพมาสเก็ตภาพ
ใช่
โอ้โห
นี่นี่กระสูตร
นี่สอนศิลปะได้สบายๆเลยนะครับ
ำห้องน้ำเหรอแต่งสด
ด้วยความเป็นกูรูเนี่ยผมเชื่อว่าท่านตอนนี้มีเทคนิคเยอะท่านจำไม่ได้แต่เรามาเอากลิ่นไอครับเพราะผมทราบว่าตอนที่สอนพละสอนวอลเลย์เนี่ยใช้เพลงพื้นบ้านนะครับใช้เพลงฉ่อยมาเป็นตัวสอนเด็กๆนะครับไม่ถ้าเราพูดดูวันนี้คือโอ้โห
แต่งสดเลย
active learning ยุ่งยากสมองเยอะแยะแต่คนรุ่นนี้นะครับทำให้เรากลายเป็นคนอย่างนี้ได้ครับเออเออชาเออเออ
เลย
ขึ้นขึ้นให้หน่อยที่ผมจะรอดูว่าท่านจำ
จะจำไม่ได้ได้แต่ตอนท้ายว่าสอนอะไรมั่ง
อ่า
หากผิดพลาดพลั้งไป อภัยด้วยผมนี่ช่วยให้ท่านจบการศึกษาที่ตีที่ดุและที่ว่าจงให้กรุณาให้อภัยผมด้วย
เอชาเอชา
ชาเอชาชา
ชา
ชาชา หน่อยแม
ความสุขรุ่นนี้ความทรงจำรุ่นนี้ศิษย์เก่าครับดูเมื่อไหร่ผมมีความประสงค์แค่มากราบคุณครูนึกถึงครูเก่านึกถึงของดีครูเก่าครับที่นี่ห้องส้วมบ้านครูแดงกับครูเดือกครับ
่
ขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการ RACHAN ทิพเนตรค่ะ ที่เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในขณะที่ท่านดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนกรรณสูตรศึกษารายจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ท่านได้ เป็นผู้จัดกีฬา การแข่งขันกรีฑาผู้สูงอายุชิงชนะเลิศประเทศไทยครั้งที่ ยี่สิบห้า ค่ะ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยท่านเป็น ผู้อำนวยการการจัดการแข่งขันและได้ใช้สนามกรรณสูตรเป็นสถานที่แข่งขันค่ะ แล้วก็ได้รับคำชื่นชมค่ะจากท่าน นักกีฬาที่มาร่วมแข่งขันว่าได้การต้อนรับดีมากค่ะ แล้วก็การจัด มอบเหรียญเนี่ยค่ะสวยงามค่ะ เพราะจะมีนักเรียนใส่ชุดไทยนะคะ แล้วก็ทำอย่างสมเกียรตินักกีฬาค่ะ แล้วก็ขอขอบพระคุณท่านวิวัฒน์วิกาญจโนรสค่ะ ประธานอำนวยการสมาคมผู้สูงอายุไทยค่ะ ที่ท่านเล็งเห็นว่าผอ.RACHAN ทิพเนตรท่านเป็นผู้มีศักยภาพเป็นผอ.เก่งสุดค่ะ ก็เลยมาใช้สถานที่โรงเรียนกรรณสูตรค่ะ เป็นเป็นสถานที่จัดการแข่งขัน แล้วก็ท่านผู้อำนวยการราชันนะคะ ก็เป็นผู้ดำเนินการทั้งหมดเลยค่ะ ซึ่งได้รับการตอบรับและ ชื่นชมยินดีจาก ผู้ที่มาแข่งขันค่ะ จากผู้สูงอายุทุกท่านเลย ทั้งคุณย่าคุณแม่คุณตาคุณยายค่ะ ชื่นชมว่าผอ.ราชันเป็นผอ.ที่เก่งสุดค่ะ
มาดูคลิปปล่อยตัวครับ ผมยังถ่ายคลิปไว้เก็บไว้ภาคภูมิใจ ให้กับกรรณสูตรศึกษาลัยของเรา
เดิน ห้าพัน เมตรครับ ห้ากิโลครับ สิบสอง รอบครึ่งสนามกรรณสูตรศึกษาลัยก็เริ่มจะปล่อยตัวครับ หกสิบห้า ปีขึ้นไปนะครับ เริ่มแล้วครับ มีทั้งระดับสถิติ นะครับ ทีมชาติระดับนานาชาติครับ นับเป็นเกียรติกับสนามกรรณสูตรศึกษาลัยครับ ที่ได้รับการแข่งขันและระดับชาติขณะนี้ครับ ดูครับว่าคุณอุษาประภาวัฒน์ครับ อดีตครูพระศึกษาของกรรณสูตรศึกษาลัยซึ่งไปสร้างชื่อเสียงไว้ระดับนานาชาติ กลับมาบ้านตัวเองครับ ผลจะเป็นอย่างไรครับ
ภูมิใจได้แข่งในสนามตัวเองครับกรรณสูตรศึกษาลัย
จะจบในรอบแรก สิบสอง รอบครึ่งนะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นเจ้าของสถิติทั้งคู่ครับ หมายเลข ศูนย์ห้าศูนย์ กับ ศูนย์สามหก ครับ แล้วก็ตามมาด้วยหมายเลข สิบเอ็ด นะครับ ก็มี number code อยู่ข้างหลังรหัสแล้วครับ แล้วก็นี่ก็เป็นส่วนของจำนวนนักกีฬามีหมายเลขที่หน้าอก สนามแห่งนี้ครับ สนามเกียรติยศครับ ถ่ายทำภาพยนตร์ สนามศูนย์ฝึกแหล่งเรียนรู้การแข่งขันระดับทุกระดับครับ แล้ววันนี้มาเป็นระดับนานาชาติระดับชาติอีกครั้งหนึ่งครับ สสเก่งสุดครับ ยังทำหน้าที่บริการกิจกรรมดีสีสังคมอยู่ครับ